สวัสดีค่ะ พบกับโฟกัสสุขภาพสารคดีสร้างสุขสร้างแรงบันดาลใจกับมุมมองใหม่ในงานส่งเสริมสุขภาพ และอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะ วันนี้มาอยู่กันที่หาดปากเมงจังหวัดตรังค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปชมวิว กินอาหารบนผืนทรายริมชายหาดท่ามกลางแสงจันทร์นะคะ ในงานเมืองยุทธจักรอาหารอร่อยที่จังหวัดตรังค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กิจกรรมของงานในครั้งนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับจังหวัดตรังเป็นจังหวัด 12 เมืองต้องห้ามพลาดยุทธจักรอาหารอร่อยนะครับก็เหมาะกับบริบทของจังหวัดตรัง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านเดชรัตน์ สิมสิริ
ค่ะ
เข้ามาแล้วก็ท่านก็ให้นโยบายด้านอาหารเพื่อที่จะ
ค่ะ
สนับสนุนแล้วก็ต่อยอดเรื่องของอาหารตามบริบทของจังหวัดตรัง
ค่ะ
โครงการนี้เกิดขึ้นก็เพื่อต้องการ ที่จะสนับสนุนการท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ
ก็ได้เลือกสถานที่ท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลที่มีชื่อเสียงของจังหวัดตรังก็คือหาดปากเมงเป็นสถานที่จัดงาน
ค่ะ ค่ะ
ก็รวมไปถึงรูปแบบของ สุขภาพ
ค่ะ
รูปวิชาการ
ค่ะ
รวมถึงอาหาร
ค่ะ
ครับ
จากเมืองยุทธจักรอาหารอร่อยจังหวัดตรังเนี่ยนะคะสนับสนุนกับนโยบายของท่านที่คืนความสุขให้กับชาวตรังยังไงบ้างนะคะ
ครับจริงๆจริงๆนี่เป็นนโยบายของรัฐบาลนะนโยบายรัฐบาล นโยบาย เมืองต้องห้ามพลาด แล้วก็ได้กำหนดให้ตรังเนี่ย เป็นยุทธจักรอาหารอร่อยชูเรื่องอาหารตรังเพราะว่าตรังนี่ เป็นพื้นที่ที่ตั้งแต่โบราณมาเขาบอกว่าเมืองคนช่างกินไง ซึ่งในส่วนของจังหวัดเนี่ยเมื่อผมมาเป็นผู้ว่าเราก็ได้ร่วมกับส่วนราชการต่างๆนะครับก็ได้กำหนดตัวนโยบายคืนความสุขที่พอเพียงให้กับคนตรังเพื่อได้ชูในเรื่องยุทธจักรอาหารอร่อยเป็นทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นทั้งบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เมื่อททท.ประกาศให้เราเป็นยุทธจักรอาหารอร่อยเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยประการที่หนึ่งก็คือว่า ร้านอาหาร หรือการประกอบการร้านอาหารทั้งหมดเนี่ย ต้องเข้าสู่มาตรฐานจริงๆมาตรฐานเรื่องอาหารเนี่ยทางกรมอนามัยก็มีมาตรฐาน Clean Food Good Taste นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยพัฒนาถึง Clean Food Good Taste ระดับอาเซียนนะครับ และมาตรฐานในของอิสลาม ก็มีเรื่องอาหารฮาลาล นะครับเราก็ทำนี้เรามีคณะกรรมการคอยตรวจสอบ แล้วก็ให้ประกาศนียบัตรสำหรับในร้านอาหารหรือผู้ประกอบการที่ผ่านมาตรฐานนะครับรวมทั้งตลาด ด้วยมีก็ตลาดชินตาซึ่งเป็นตลาดที่ จัดเรื่องสุขภาพอนามัยได้อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นการ จัดงานในครั้งนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อชาวตรัง
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ บรรดานักปั่นนะคะ ก็มาเตรียมความพร้อมกันที่บริเวณหน้าหาดปากเมงค่ะ เพื่อรอคณะของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประธานในพิธีนะคะ จะมีกิจกรรมการปั่นจักรยานเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีกันด้วยค่ะ
ต่อกับหน้าที่ของเรางานของเราของสาธารณสุขก็คือ ทำไงให้อาหารที่อร่อยสะอาดด้วย ก็ตรงกับของกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยนะครับ ก็อยากให้มีความปลอดภัยเรื่องอาหาร นโยบายที่เรื่องของ เปิดฟ้าน้ำมันคือร้านอาหาร จะต้องมีเรื่องของ เมนูแต่ละอำเภอว่ามีอะไรเด็ดๆจะได้ คนมาเที่ยวจะได้รู้มีร้านครัวฮาลาลซึ่งได้ ของพี่น้องมุสลิมหรือว่าอาจจะเป็นคนไทยพุทธก็ได้แต่เปิดอาหารมุสลิมนะครับต้องมีความสะอาดและถูกหลักของศาสนา มุสลิมด้วยครับ แล้วก็นอกจากนี้การคุ้มครองผู้บริโภคอาหารต่างๆแถวนี้ก็ต้องมีอย่างน้อย primary GMP ให้ประชาชนได้มาเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับทานอาหารอร่อย และท่านผู้ว่าก็อยากให้ออกกำลังกาย ส่วนหนึ่งนะครับเมื่อกี้มีขบวนของจักรยาน คือเมืองตรังมีเมืองแหล่ง กินเก่งกินเยอะอาหารอร่อยเกรงจะกินกันมาก
กำลังกายไปด้วย
ต้องออกกำลังกายด้วยครับเสริมกัน
เป็นยังไงบ้างการรวมตัวของร้านอาหารในงานครั้งนี้ความร่วมมืออะไรตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ การรวมตัว ค่ะ ค่ะ คือตอนนี้ร้านอาหารของจังหวัดตรังทั้งหมดมี10อำเภอซึ่งพี่จะต้องเป็นคนดูแลทั้ง10อำเภอแต่ตอนนี้มันสบายตรงที่ว่าแต่ละอำเภอเราได้ตั้งประธานขึ้นแต่ละอำเภอวันทีนี้การรวมตัวของเรามันง่ายขึ้นแล้วการทำงานก็สะดวก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยหนึ่งประธานหนึ่งอำเภอจะได้มาประชุมกันที่จังหวัดแต่ละครั้งเวลาประชุมเราก็คุยกันเรื่องเนี้ยเรื่อง ทำยังไงถึงจะให้ชมรมเข้มแข็งทำยังไงความสะอาดทำยังไง แล้วแต่นโยบายภาครัฐออกมาแต่ละอย่างอย่างกินร้อนช้อนกลางเราก็ต้องมาทำให้อยากให้เขาได้ป้าย Clean Food Good Taste ได้มากแต่ตอนนี้เราจะมี
ค่ะ
ป้ายอีกป้ายหนึ่งอะไร
ป้ายทองป้ายทอง
ป้ายทองใช่ไหม
Clean Food Good Taste Plus นะคะความพิเศษนะคะ
พูด โพส ครับ
จาก
ใช
ป้าย่เขียวเป็นป้ายสีทองนะคะป้ายทอง
พี่ก็เลยอยากให้
ค่ะ
เขาได้ในตัวนี้เพราะว่าอย่างน้อยมันจะได้กระตุ้นร้านของตัวเองแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แขกไปใครมาพอเขาเห็นเขาก็มีความมั่นใจว่าโอเคละ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ร้านนี้
ค่ะ
เลือกทานได้
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เนี่ย ผมได้ นำเครือข่ายเฉพาะ ในอำเภอสิเกาเข้ามาร่วมกิจกรรม อ่านยุทธจักรอาหารอร่อยของจังหวัดตรังนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วบทบาทหน้าที่ของอสม.ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องดูแลเรื่องของสุขภาพอนามัยเรื่องของการกินรับประทานอาหารที่ มีโภชนาการที่ถูกหลักอนามัยอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในงานครั้งนี้นะครับ ตัวอสม.เองก็จะได้มีทักษะในการแนะนำ เจ้าของร้านผู้ประกอบการในพื้นที่ในชุมชนว่าหลักการที่เราจะ ให้บริการกับ ประชาชนหรือลูกค้าเนี่ยเราควรจะปรับปรุงหรือ ทำอะไรที่ให้มันสะอาดให้มันถูกหลักอนามัยครับโดยเฉพาะ เราเข้าสู่ AEC ครับ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่กับพี่ๆอสมนะคะที่
ค่ะ
ตำบลอะไรนะคะ
ตำบลนาตำใต้ค่ะ
ค่ะ อยู่ที่อำเภอเมือง
อำเภอเมืองค่ะ
จังหวัดตรังนะคะ พี่แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอสมน้องนุชหนูนาคค่ะอสมดีเด่นระดับภาคใต้สาขานมแม่และอนามัยแม่และเด็กค่ะหมู่4บ้านนานอนค่ะ
เป็นอสมดีเด่นสาขานมแม่และอนามัยแม่และเด็กนะคะ
ค่ะ
มีบทบาททำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ดูแลสุขภาพเกี่ยวกับแม่และเด็กค่ะ โดยการให้ความรู้กับคุณแม่ในการตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์ค่ะว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไรรับประทานอาหารประเภทไหนที่จะไปบำรุงลูกในครรภ์บำรุงน้ำนมเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่โดยเราจะรณรงค์ให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว6
ค่ะ
เดือนค่ะซึ่งเราจะมีนวัตกรรมห่วงสมุนไพรลดอาการคัดตึงของเต้านมค่ะแล้วก็สำหรับเด็กที่มีพัฒนาการด้านการเดินที่ล่าช้านะคะคือว่า8
นั่นเองค่ะ อืม
เดือนขึ้นไปแล้วยังไม่เดินเราก็มีนวัตกรรมวงเวียนแห่งรักค่ะแล้วก็ผ้าขาวม้าแห่งรัก
ค่ะ อา อืม
มาช่วยให้เด็กเนี่ย หัดเดินให้เด็กเนี่ยได้เดินได้ตามอายุของเขาอะค่ะ
อยู่ในคำขวัญนั้นด้วย
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมดีๆในงานเมืองยุทธจักรอาหารอร่อยของจังหวัดตรังนะคะซึ่งเป็น
คำขวัญของตรังก็คือ เมืองพญารัศดา
หนึ่งใน 12 เมืองต้องห้ามพลาดนะคะเห็นกิจกรรมอย่างนี้แล้วก็ต้องบอกว่าห้ามพลาดจริงๆค่ะกิจกรรมดีๆในครั้งนี้นะคะทำให้เราได้เห็นการร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนนะคะได้เห็นความเข้มแข็งของชมรมผู้ประกอบการด้านอาหารนะคะ
ชาวประชาใจกว้าง หมูย่างรสเลิศ ถิ่นกำเนิดยางพารา เด่นสง่าดอกสีจันปะการัง เกาะสวยตระการตา
ได้เห็นร้านอาหารที่พัฒนา
หมูย่าง
ได้มาตรฐานอาหารสะอาดรสชาติอร่อยค่ะ และที่สำคัญนะคะในงานนี้ไม่มีการใช้โฟมนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้บริโภค อันนี้ยอดเยี่ยมจริง ๆ ค่ะ ยังไงรายการโฟกัสสุขภาพนะคะ จะนำสิ่งดีๆ ในพื้นที่เขต 12 นะคะ มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้โฟกัสสุขภาพคงต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
กับการ